การคัดกรองศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านหนองนาไร่เดียว ตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว นางมัณฑนา บุรัมนิธิโชติ ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 18 คน จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้น ปฐมวัย จนถึงระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด 129 คน วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ใช้สื่อ ICT สุขภาพดีมีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาการด้านภาษาสู่อาเซียน คณะครูที่เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาจำนวน 17 คน มีแกนนำนักเรียนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 45 คน โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียวได้รับประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการเมื่อปีพุทธศักราช 2556 เหตุผลที่โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียวขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียวได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะสามารถจัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างมีคุณภาพด้วยความยั่งยืน จึงต้องมีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายผลการขับเคลื่อน สถานศึกษาพอเพียงโดยได้กำหนดแนวทางในการพัฒนา และประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อสอดคล้องตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นความต้องการของโรงเรียน ให้มีการพัฒนายกระดับการดำเนินงานด้านการจัดการเรียนการสอนบูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสถานศึกษาพอเพียง พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาต่อไป โรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีเขตบริการทั้งหมด 5 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 11 หมู่ที่ 13 และหมู่ที่ 14 โดยผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำสวนรับจ้างทั่วไปและเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด นักเรียนส่วนใหญ่จึงถูกปล่อยไว้ให้เป็นภาระการเลี้ยงดูของปู่ย่าตายายลุงป้าน้าและอาพ่อแม่หาเงินส่งมาให้เป็นค่าใช้จ่ายทำให้นักเรียนขาดคนอบรมดูแลสั่งสอนขาดความอบอุ่นขาดหลักการดำเนินชีวิตไม่ประหยัดอดออมใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายไม่มีความรับผิดชอบใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์ไม่รู้จักหน้าที่ของตนเองและอีกประการหนึ่งคือพ่อแม่หรือผู้ปกครองส่วนหนึ่งยังชอบคลุกคลีอยู่กับอบายมุขต่างๆอยู่เป็นประจำทำให้นักเรียนเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีจึงเกิดการเรียนรู้และซึมซับเอาพฤติกรรมเหล่านั้นจากผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลาทำให้นักเรียนขาดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของนักเรียนและชุมชนต่อไป จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนจึงจำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีความรู้มีทักษะในการคิดมีทักษะในการดำรงชีวิต แก้ปัญหาเป็นมีเหตุผลและต้องรีบดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ อย่างเร่งด่วนและมองหาหลักในการดำรงชีวิตที่ดีที่ถูกต้อง ให้กับนักเรียนโดยเร็ว โรงเรียนได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง อาทิ ชุมชน บ้าน วัด องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อีกหลายด้านในโรงเรียนเพื่อให้คณะครู นักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการหมู่บ้าน ตลอดทั้งผู้ปกครองและชุมชนได้มีความตระหนักรู้ และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างจริงจัง และในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอกชุมชน โรงเรียนได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างดี ชุมชนให้การสนับสนุน การดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา ยังมีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้โรงเรียนมีความพร้อม ในการเป็นโรงเรียนต้นแบบและศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยตระหนักและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและใช้เป็นวิถีชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไป นาไร่เดียว โมเดล นวัตกรรมการบริหาร จัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ รูปแบบการดำเนินงาน นาไร่เดียว โมเดล ในการขับเคลื่อนกระบวนการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากรในการปฏิบัติงาน ประกอบด้วย 9 ขั้นตอน ภายใต้วงจรคุณภาพดังนี้ N Need ความต้องการ การสำรวจสภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการของผู้เรียน คณะครูผู้มีส่วนร่วม และความต้องการในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการดำเนินงาน A
Attitude.
เจตคติ การปลูกฝังเจตคติ ทัศนคติของการทำงานที่ดี ของบุคลากรในด้านการปฏิบัติงาน และการทำงานร่วมกันของบุคลากรทุกคน เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการดำเนินงาน R Resolution การแก้ปัญหา สำรวจศึกษาสภาพปัญหาของบุคลากรแต่ละคน ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานสภาพแวดล้อม และขีดความสามารถ รวมถึงปัญหาที่เกิดจากนโยบายการจัดการศึกษา A Active Learning เรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน I Innovation เกิดนวัตกรรมใหม่ D Development การพัฒนาที่ยั่งยืน E
Evaluation.
การประเมินผลที่หลากหลาย A Achievement ผลสำเร็จของการดำเนินงาน W Way Forward ทางสู่ความสำเร็จ เทคนิคทีมโรงเรียนบ้านหนองนาไร่เดียว T Training กระบวนการนำผู้เข้าเป็นแนวร่วมโดยการจัดให้ความรู้กับนักเรียนแกนนำเพื่อให้เข้ารับการอบรมให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน ถ่องแท้ E Execution การปฏิบัติเพื่อให้บังเกิดผลโดยการรับสมัครสมาชิก สร้างแนวร่วมซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันในการมุ่งพัฒนาตนเอง A
Administration.
การนำหลักการบริการการศึกษามาบริหารจัดการแนวร่วมที่ผ่านการอบรมแล้วเพื่อให้เกิดความรู้สร้างประสบการณ์จริง M Mentorship การระดมกำลังของทุกฝ่ายก่อให้ผลสำเร็จจากการดำเนินการตามกระบวนการพัฒนา มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนสามารถนำความรู้จากการเรียนรู้จาก 4 ฐาน 15 กิจกรรม